นี่ครับ อันนี้ก็เป็น หมากฮงนะครับ เป็นหมากฮง ต้นเตี้ยพี่น้องนี่ หน่วยกลมๆนะครับ กรอบกรอบนะครับตำแซ่บนี่นี่ก็เป็นมะนาวยักษ์ครับพี่น้องนี่ นี่มะนาวยักษ์หน่วยใหญ่อีหลีนะครับ ปานหมักสมโอ อินทผลัมกระปลูกนะครับ ปลูกไว้ประดับสวนใบสั้นละพี่น้องนี่จักสิได้กินหรือบ่ นี่ก็เป็นเสาวรสนะครับ ปลูกไว้ นี่ครับพี่น้องสองต้น แต่ว่าลูกดกบักย่างคักเลยนะครับ นี่กินบ่บาดบ่ไหวพี่น้องนี่เป็นสุดยอดหมักบวบครับพี่น้องนี่บวบนะครับ กินไปหลายรุ่นแล้ว นี่หน่วยนี่กำลังเหลืองเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักรพายาว สิพาพี่พาน้อง มายาวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ พิกัดกับบ้านหนองลุ่มพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาเลาะชมนะครับ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ พี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ กับปลูกหลายๆอย่างนะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินไปนะครับ ส่วนสิมีอีหยังแน่นะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง มองนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำลึกหกเมตรเลยครับพี่น้องนี่ ลุงจักรกับปล่อยปลานะครับ เลี้ยงปลา นี่ย่ามจะกินปลากะ พายเรือตกปลานะครับ เอามากินได้ครับพี่น้องนี่ นี่ปลาหลายครับ อยู่ในนี่บ่เคยสระเลย นี่ครับมองนี่ ก็เป็นสระน้ำในโครงการของกรมพัฒนาที่ดิน เพิ่นก็ให้ความลึก สามเมตรนะครับ แต่ลุงจักรก็ขุดลงไปอีก ก็เป็นหกเมตรพอดีนะครับ พอได้เก็บน้ำไว้ใส่ หิมหิมสระครับพี่น้องหิมหิมสระนี่ก็ปลูกข่านะครับ นี่ข่าเต็มรอบสระเลยพี่น้องพุ่น พุ่นรอบสระเลยนะครับเทิงข่าเทิงตะไคร่นะครับ นี่ครับแล้วก็มีมะละกอนะครับ นี่มะละกอหรือหมักฮุ่งนั่นแหละ นี่กำลังดกเลยครับพี่น้อง นี่หมักฮุ่งดกยังคัก นี่มีหลายต้นนะครับ ออกหน่วยเป็นปุ่มเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น มะละกอนะครับ ต้นเตี้ยพี่น้องนี่ จักพันธุ์นี่ยังนี่ครับ แต่ว่าต้นเตี้ย นี่กรอบๆนะครับตำกระแซบนะครับหน่วยนี่ นี่ทั้งพุ่นก็มีนะครับ นี่มาเบิ่งทางนี่ ผุ่นออกหน่วยหลายนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับพ่อได้อยู่ได้กิน แล้วก็พี่น้องเฮามายามก็เก็บเป็นของฝากของต้อนกันไปนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ส่วนต้นนี้นี่พี่น้อง ต้นนี้ สิออกหน่วยบ่นี่ <laughs> นี่พี่น้องซอยเบิ่งเนี่ยนี่ต้นติเตี้ยหนึ่งเนี่ยครับนี่ นี่ แต่ว่าดอกเพิ่นก็เป็น จักแบบใดวะนี่ครับ นี่ดอกก้านยาวๆแบบนี้ ปล่อยไว้จังซี่ล่ะครับปล่อยไว้ก่อนถ้าเบิ่งเพิ่นสิเป็นจังไดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปชมรอบๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นแอปเปิลนะครับ นี่ต้นแอปเปิลพี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ ของแท้เด้ครับ พี่น้องนี่ ต้นแอปเปิลนี่ นี่ นี่ออกดอกแล้วพี่น้องนี่ออกดอกแล้ว นี่ดอกเพิ่นสิเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลที่ลุงจักรซื้อเม็ดมาจากตลาดแล้วก็เอามาเพาะลองเบิง แล้วก็ปลูกนะครับ นี่ได้ สามสี่ต้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่รอดต้นหนึ่ง นี่ลักษณะของเพิ่นก็สิแตก กิ่งก้านขึ้นแบบนี้ บ่ได้ดูแลนะครับ ปลูกไว้พี่น้องนี่ปลูกไว้ ปลูกไว้ข้างๆบ้านเลาะมูนี่แหละครับนี่ นี่กำลังงามเลยนะครับ นี่ลักษณะของใบเพิ่นนะครับ ผู้ใดบ่เคย เห็นต้นแอปเปิลก็ มาเบิงเด้อครับ นี่อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ นี่ส่วนทางนี้รอบๆหิมหัว เฮาก็ปลูก กล้วยนะครับพุ่นพี่น้องกล้วยกำลังงามเลยนะครับ มะม่วงนี่มะม่วง อันนี้จักมะม่วงหยังพี่น้องนี่เพิ่นเกิดเอง นี่ก็เลยปล่อยเพิ่นไว้ตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่มองนี้ก็สิเป็น ฝรั่งกิมจูครับพี่น้องนี่ หน่วยกำลังงามเลยฝรั่งกิมจูนี่ดกยังคัก นะครับ แรงเมื่อกี้นี่เพิ่นรอดมาได้ครับนี่ จริงๆเพิ่นก็ ตายแรงไปนะครับบ่รอดนะครับนี่ อันนี้ก็ พอกินเลยเด้พี่น้องนี่เฮาปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีนะครับ นี่ครับพี่น้องฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ นี่ห่อไว้นะครับ กินได้แล้วพี่น้อง อืม กรอบยังครับ อืม นี่ครับ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง อืม อืมกรอบๆนะครับ สดๆจากต้นเลย ถ้าบ่ได้ใส่ สารเคมีหยังนะครับ ปลูกไว้กินเองก็มีหลายต้นอยู่ คุณมีหลายต้น นี่ห่อไว้กำลัง เหลืองๆพี่น้องนี่ใกล้สุกแล้ว ใกล้แก่เต็มที่แล้วอืม ก็ได้เก็บแล้วล่ะครับนี่เก็บกินไปหลายรุ่นแล้ว ฝรั่งกิมจู กับปลูกอยู่ปลูกกินนะครับอยากกินอีหยังกับปลูกลงไปครับพี่น้อง ในส่วนหิมหัวนะครับหิมหัว นี่ก็ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวกำลังงามเลยครับ นี่ปลูกทิมไว้อยู่น้ำหัว ให้เพิ่นพันขึ้นตามหัวไปจังซี่ล่ะครับนี่ ถั่วฝักยาว เพิ่นก็ออกฝัก กินไปหลายรุ่นแล้วนะครับนี่ นี่พี่น้องมักถั่วฝักยาว นี่ กำลังงามเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งหัวทางนี้นะครับ ก็ปลูกเป็นต้นขี้เหล็กนะครับนี่ ต้นขี้เหล็กพื้นบ้านเฮา ตลอดแนวเลยครับพุ่น นี่พี่น้องผู้ใดอยากแกงขี้เหล็กนะครับก็มาเก็บเอาได้นะครับ อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ นี่พาพี่พาน้องเลาะเบิงนะครับ อืม หญ้าครับพี่น้องหญ้าหกครับ หิมหิมสะรอบสะนะครับ เขาก็ปลูกไผ่ไว้พี่น้องเนี่ย อันนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันตก ก็ปลูกไผ่ไว้ เพื่อให้เพิ่นกันแดดกันลมนะครับ นี่ช่วงบ่ายๆมาพ่อได้กันแดดให้สระนะครับ เฮ็ดให้การระเหยของ สระเฮาก็ลดลงไปนะครับ นี่ข่าก็งามครับพี่น้องนี่ข่าอ้อมสระเลย นี่ครับกะ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องนี่ หลายครับ นี่สำหรับโซนทางนี้นะครับ นี่อ้อยดำพี่น้องอ้อยดำ ต้มกินเป็นยานะครับ อ้อยดำ นี่กะสิมีอินทผลัม อินทผลัมนี่ก็ เพาะเม็ดเองเอามาปลูก ไว้นะครับปลูกไว้ไปสั้นละพี่น้อง นี่เพื่อประดับสวนไปจักสิเป็นหน่วยบอ <laughs> จักสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเฮากับบ่ฮู้คือกันนะครับ นี่ปลูกไว้หลายต้นอยู่ นี่พี่น้องส่วนทางนี้นะครับ ก็สิเป็นมะนาวยักษ์พี่น้องนี่มะนาวยักษ์ หน่วยกำลังใหญ่เลยนะครับพี่ นี่เหลืองสุกแล้วนะครับนี่มะนาวยักษ์ ยักษ์ใหญ่อีหลีครับนี่ หน่วยใหญ่ยังคักน้ำดีดีครับพี่น้อง นี่ครับก็ซื้อกิ่งตอนมาปลูกนะครับ นี่เดี๋ยวอนาคตเฮาตอนขายก็ได้ครับ นี่ตอนขายก็ได้ เดี๋ยวให้เพิ่นเจริญเติบโตดีๆก่อน นี่ดกตั้งแต่โค่นต้นเลยพี่น้องนี่ นี่มะนาวพันยักษ์นะครับปานหมักสมโอพี่น้องนี่ นี่เบิ้งเทียบกับฝ่ามือ นี่ครับยักษ์ใหญ่จริงๆนะครับ นี่ก็ปลูกไว้นะครับ นี่โซนนี่ก็สิเป็น รวมๆนะครับมะพร้าวน้ำหอมก็มีนะครับ นี่พามาเบิงทางนี้ครับพี่น้อง ปุ่นมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับกำลังใหญ่งามนะครับ นี่ครับมองนี้ก็เป็นเสาวรสนะครับ พี่น้องนี่เสาวรส เฮ็ดข้างให้เพิ่นปลูกไว้สองต้น กินไปหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่เสาวรสนี่ นี่ครับเข้ามา ในข้างเพิ่นนี่โอ้ยร่มรื่นดีนะครับ นี่เอาเตียงเอาเก้าอี้มานั่งพักผ่อนนะครับย่อนใจ นี่หน่วยกำลังออกก็มีนะครับ ก็เก็บกินไปหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่ก็ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นบวบนะครับ นี่ หมากบวบพี่น้อง นี่หน่วยนี่ก็เหลืองแล้ว นี่เหลืองแล้วเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่กำลังขึ้นก็มี นี่เอาไปแกง พุ่นครับทั้งพุ่นก็ที่เป็นมะม่วงนะครับ ก็มีมะม่วง เขียวเสวย มะม่วงมันนะครับ นี่มะม่วงมันแล้วก็ มะม่วงฟ้าลั่นนะครับ ได้พันธุ์หยังมากก็ปลูกนะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินไปพี่น้อง นี่ นี่พามาเบิงต้นนี่พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นี่ต้นนี่ นี่ อันนี้ก็เป็นเชอรี่ดอยเด้อครับ พี่น้องนี่ ต้นเชอรี่ดอย นี่เอามาจากดอยมาปลูกอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ ส่วนสิเป็นหน่วย จังใดหรือบ่เป็นก็จัง ค่อยติดตามเบิงนะครับ นี่เป็นต้นเชอรี่ดอย นี่ครับ ของเกิด อยู่ในดอยปลูกอยู่ในดอย นี่เฮาก็เอามา ปลูกไว้อยู่โคกหนองนาก็ได้ เจริญเติบโตเริ่มงามแล้วนะครับ นี่สำหรับเชอรี่ดอย นี่มะกรูดก็มีครับพี่น้องนี่มะกรูดมะกรูดมะนาวนะครับ กำลังปลูกต้นนี้กำลังปลูกนี่ติดแล้วนี่แทงยอดขึ้นแล้วนะครับ มองนี้ลุงจักรกสิให้เป็น พื้นที่ผสมผสานนะครับ ปลูกทุกอย่างที่อยากจะกินนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูกคือเขาว่าแหละล่ะครับ พี่น้อง นี่ครับ แนวหัวฟังนี่ก็เป็นไม้ป่าเป็นต้นสักนะครับ นี่ปลูกสักเป็นแนวกันลม ทางนี้ก็เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหน้าหนาวลมเพิ่นก็สิมาทางนี้ นี่ลุงจักก็ปลูกเป็นไม้กันลมไว้หิมหัวนะครับ นี่ส่วนทางนี้ก็ เป็นพื้นที่ที่เฮ็ดเป็นโคกหนองนาไว้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นต้นไผ่ครับพี่น้องนี่ เป็นไผ่สร้างมน กำลังงามเลยครับนี่ปลูกได้สองปีแล้วนะครับ นี่สำหรับไผ่สร้างมน หน่อใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง นี่เฮาก็ปลูกไว้ ริมริม หัวริมริมรอบสระนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจงลำเพิ่นไว้ก่อนจักสี่หาลำนะครับ จังกินนอได้ไผ่สร้างมนนี่ก็เอาไว้ ใส่งานนะครับ เอาลำไว้ใส่งานก็งามดีคุณ สูงอาดลาดเลยครับ นี่ทางนี้ก็เป็นโคกหนองนาเฮาก็ปลูกไม้ป่าปลูกทุกอย่างไปนะครับ นี่ครับขุดคลองรอบหน้าไว้ นี่เขาก็กำลังงามนะครับ นี่มื้อนี้ลุงจักกับผ้า เลาะเบิงรอบๆกับว่าท่านได้มีหยังหลายนะครับ เพราะว่าลุงจักก็เป็นเกษตรวันหยุดนะครับ มีเวลาเฮากะจังมาเบิงนะครับ จังมาเบิงวันหยุดวัน อาทิตย์วันเสาร์จังซี่ครับเฮากะมาเบิงพี่น้องนี่ นี่หน่อไม้หน่อไม้ของไผ่สร้างมนนี่ก็กำลังแท่งขึ้นก็มีนะครับ ผลกำลังเกิด ก็หลาย นี่ครับก็ตั้งใจว่าสิปลูกให้เป็นแนว กันลมนะครับ แนวกันลมกันแดด ให้สระของเฮานะครับ นี่ตะไคร้พี่น้องข่าตะไคร้ หลายครับ นี่ผู้ใดอยากกินก็มาเอาเด้อพี่น้องมาขุดเอานะครับ นี่ก็บรรยากาศรอบๆโคกหนองนานะครับ โอเคนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลุงจักรพายาวก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ